สวัสดีครับผมโอ๊ค เอ็น เจ นะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็ City Hatchback นะครับเพิ่งออกจากศูนย์วันแรกเลย ก็คันนี้ก็สเต็ปสเต็ปออกรถวันแรกนะครับก็จัดทรงเรามาดูว่าคันนี้จัดทรงด้วยอะไรบ้างเรามาดูกันเลย เบื้องต้นเลยลูกค้าก็เลือกเป็นล้อ ที อี สามสิบเจ็ด งานของ เอ็น เค เลยนะครับ นี่นะครับขอบสิบหกคันนี้ใช้เป็นขอบสิบหก แล้วก็ยาง อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบหก ส่วนโช้คนะครับคันนี้เลือกเป็นของ hdrive เลยนะครับ S Spec ปรับ สามสิบ ระดับนะครับตัวนี้รับประกันถึง สอง ปีเต็มเลย ส่วนท่อนะครับท่อก็คือเรื่องนี้เลือก ท่อ เจ ที ซี นะครับเป็นรุ่น Super Sport นะครับ Limited Edition เอ เจ เค Performance นะครับ คอนเซปต์คันนี้ก็ลูกค้าเน้นใช้งานนะครับเน้นใช้งานมีเด็กเล็กนั่งหลังก็เดี๋ยวเรามาดูทรงครับว่าเราจะจัดเซตใช้งานสำหรับที่มีเด็กอยู่ข้างหลังแล้วก็ ทรงหล่อว่ามันจะเป็นไงเดี๋ยวตอนเสร็จเรามาดูกันเลย โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับการจัดทรงเจ้า City Hatchback นะครับคันนี้ก็ใช้งบรวมทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ประมาณ หกหมื่น ปลายๆนะครับลูกค้ารวมโช้ครวมล้อรวมยางรวมท่อ รวมฮับลิงน็อตล้อหมดเลย
ก็คือตัวแปรมันก็จะขึ้นอยู่โช้คอะไรยาง่อะไร
ใช ครับเพราะอย่างคันนี้ใช้ล้อล้อดียางยางดีเลยก็คือใช้เป็นเกรดสูงเลยแต่ถามว่า จะมีถูกคนนี้ไหมเซ็ตถูกคนนี้ก็มีครับแต่ว่าคันนี้เลยก็เลือกใช้ของดีๆหมดเลย นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ทรงจริงๆเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูรูปท้ายคลิปกันเลยครับว่าทรงรถออกมาจะสวยแค่ไหนกับสเต็ปใช้งานที่มีเด็กนั่งหลังนะครับ โอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับที่มี City Hatchback หรือ City รุ่นอื่นๆนะครับ ก็ สนใจก็กดติดตามแล้วก็โทรมาสอบถามทางเพจได้เลย มีงบประมาณเท่าไหร่ งบมากงบน้อยเราจัดให้ได้หมดครับผม โอเคคอยติดตามมาดูนะครับ ว่าต่อไปเราจะจัดทรงรถ City ตัวไหนกันอีก